สวัสดีครับทุกคน <coughs> ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AMN-lover ช่องคนชอบดูอนิเมะอ่านมังงะและอ่านนิยาย วันนี้ผมจะมา เอ่อ แกะกล่องนี้เอ่อ Special Set ห้องเรียนเฉพาะยอดคนปีสองเล่มที่สามกันเลยนะครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อ่าเดี๋ยวเริ่มจากผมจะแกะซีลก่อนนะครับ นี่ผมแนะนำนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะแกะซีลจากตรงที่มันเอ่อมีไอหัวเยอะๆนะครับเนี่ยตรงนี้เพราะว่าจะแกะง่ายนะเราก็จิ้มไปเลยนี่ นี่จากนั้น ฮะ มันยังแกะไม่ออกอ่าเรียบร้อย อ่าจิ้มเรียบร้อยอ่าขาดแล้ว อืม นี่อ่าแล้วก็ มันก็อย่างนี้มันก็จะไม่ค่อยมันจะไม่เป็นรอยนะครับเพราะมันไม่โดนตัวกล่องนะครับนี่อ่าเรียบร้อย อ่า นี่สวยงาม เออผมก็ไม่ค่อยสนใจคนหน้ากล่องเท่าไหร่นะถึงจะน่ารักดีก็เถอะนี่ อ่าหน้าชื่อ นานาเสะซึบาสะหรือเปล่านะคนนี้นี่ ใช่ไหมเออนั่นแหละ <laughs> มือผมเปียก เราเซ็งจริงเดี๋ยวนะผมจะออกยังไงเนี่ย นะขออนุญาตนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวนะโอเคแกะเรียบร้อยแล้ว อ่า นี่เลย อ่า นี่ ปกพิเศษอือหือแจ่มจริงแจ่มเมา นี่ short story ข้างในนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดจะเก็บเป็นมือหนึ่งอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมก็เลยเออหล่นเลย ผมก็เลยจะแกะให้ทุกคนดูกันเลยนะครับเพราะผมก็ตั้งใจอ่านแล้วทุกนิยายทุกเล่มนะครับผมไม่ได้ซื้อจะคิดจะเก็บแต่อย่างใดนะครับผมจะอ่านนะครับ ผมไม่ได้คิดจะเก็บเก็งกำไรหรือ whatever นะครับทุกอันที่ผมสั่งซื้อมาผมตั้งใจจะอ่านเองแล้วก็เพื่อมาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูนี่ bookmark อุ้ยโคตรน่ารักและใหญ่ด้วย นี่ ถ้าเทียบกับอันปกตินะของฟินิกก็จะประมาณนี้นะ นี่เดี๋ยวให้ดูบ้างนะหากัน ไหนวะอันนี้ผมชอบใช้ นะ เอ๊ะผมวางไว้ไหนวะ เอ๊ะของฟินิกผมวางไว้ไหนวะเดี๋ยวนะอันนี้เดี๋ยวเทียบกันปกติก่อน นะ เดี๋ยว ไม่ใช่เฮ้ย หายไปไหนวะ เออ ช่างมันก่อนเลยอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอา วันนึงให้ดูเลย ไม่เป็นไรมันช่างมัน งั้นเดี๋ยวผมเอาอีกอันหนึ่งนะ อันนี้เทียบกับอ่าของผู้กล้าอ่าผู้กล้า Slow Life กันนะ อันนี้ผมยังไม่แกะนะ ไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอกมั้ง เนี่ยทุกคนชอบนะ เออ นี่ อันนี้คืออันนี้นะ โอ้โห เกือบเกือบสองเท่านะ อ่ะ ซูมเพื่อให้เห็นกันนะครับ ชัดๆนะครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ แบบนี้มันคั่นง่ายกว่านะ เห็นไหม เนี่ย อันเล็กๆเนี่ย มันกลัวโดนหายมากเลย เนี่ย มันอันแค่นี้เอง ผมกลัวมันหายมากเลย ผมน่าจะคั่นอยู่กับ นี่แมงมุมผมก็คั่นอยู่ นี่ อันนี้ คือบางทีผมก็มองไม่เห็นนะ นี่ อ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างกัน ผมเอาอันอื่นมาคั่นแทนก่อน ผมมีที่คั่นหนังสือเยอะมากเลย อ่ะ นี่เทียบกันนะ อันนี้กับอันนี้ นี่เฮ้ยคนละเรื่องกันเลย นี่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ คือมันน่ารักดี โชว์ โชว์ได้เยอะกว่านะ สำหรับใครที่ชอบก็จัดกันเลยนะ ตอนนี้ก็หาซื้อได้ ตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามสัน เอ่อ ในงานสามย่านนะครับ ใคร ใครที่พลาดก็อย่าลืมนะ ไปจัดกันด้วยนะ ตอนนี้ก็น่าจะมีคนรับคิวอยู่มั้งนะ ก็อย่าลืมไปสั่งกันได้นะครับ เนี่ย ผมชอบทำของหายเนี่ย เซ็งจริงเลย อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันดีกว่านะครับ อื้อหือ เดี๋ยว เนี่ยผมต้องยืนนะ เพราะว่าอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวโดนแสงนะ อ่ะ เดี๋ยว ผมว่าผมต้องแกะตรงนี้เนี่ยหรือว่าแกะตรงนี้ดี แกะตรงนี้กัน นี่ ค่อยๆแกะนะ ผมกลัวของเป็นรอย ผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักษาของนะ ผมไม่เชิงรักษาของหรอก ผมกลัวของมันจะพังก่อน ผมอยากให้มันอยู่กับผมไปนานๆนะ โอ้ เออ เฮ้ย เรื่องมันหนาอยู่นะ เฮ้ย ก็ค่อนข้างคุ้มนะ ผมชอบนะ เล่มหนาๆ เล่มหนาๆ ถ้าชอบก็บอกชอบก็ชอบนะ แต่ว่าบางทีผมว่ามันก็ มันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการที่มันมีเล่มหนาๆ แล้วมันจะ วันนั้นผมอ่านนานไง แล้วมันก็ขี้เกียจอ่านนะบางทีเนี่ย อ่ะ นะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนนะครับ นี่เป็น short story นะครับ ก็ประมาณน่าจะมีประมาณเรื่องสองเรื่องนะ ถ้าใครอยากอ่าน เดี๋ยวผมจะทำรีวิว เอ่อ ทำ เอ่อ อ่านให้ฟังนะครับ ซึ่งผมก็อ่านไปแล้ว เอ่อ เรื่องอันนึงนะ ของ เอ่อ ของ ขาดคุณนางฟ้านะครับ อ่า เดี๋ยวเรา อันนี้ได้ปกพิเศษนะ เดี๋ยวผมจะ อ่า เดี๋ยวเราให้ดู เอ่อ ภาพข้างในก่อนนะครับ นี่ อันนี้เป็นของ นะ เอ่อ นั่นแหละ <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ อ่ะ ต่อมาภาพต่อมานะ ผมจะให้ดูแค่ภาพสีอย่างเดียวก่อนนะ นี่ อันนี้ก็เป็นที่เกาะนะ ก็คือไป ไป ไปเป็นแบบทดสอบแบบเกาะนะครับ ไอ้โห โคตรเฟี้ยวอะผมก็รู้สึกสมน้ำหน้านะบางทีเนี่ย นี่เป็นเกาะอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอ่ะเป็นแผนที่นะ อ่ะเดี๋ยวขอโทษนะ เมื่อกี้มือถือมือไปโดนกล้องอ่ะ นี่ครับ เป็นแผนที่นะครับ นี่ อ่า นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นปกพิเศษนะครับ นี่ โหเล่มหนามากนะ เดี๋ยวนี้เทียบกับหนังสือฟินิกซ์เนี่ยปกตินะ มันก็ประมาณนี้เอง โอ้ถือว่าเล่มแม่งคนละเรื่องกันเลยนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูปกธรรมดาก่อนนะครับ อ่า นี่ปกธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นรูปเดียวกับหน้ากล่องเลยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ อุ้ย ไม่อะไร อ่า นี่เป็นกล่อง เป็นปกเดียวหน้ากล่องเลยนะ คือผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่ามันก็เท่ากับผมเหมือนซื้อปกหน้ากล่องมาเลย แค่นั้นเอง เออ เป็นกล่องหน้าปก เออ นั่นเนี่ย ทำให้ผมรู้สึกมันมันไม่เหมือนกับของอาเรียนะ จะให้ดู เอาของอาเรียให้ดูนะ อ้าว ช่างเถอะผม เออ พูดยังไงดี ผมทำ เอ่อ ผมใส่ถุงซิปล็อกไว้แล้วมันอยู่อีกด้านหนึ่ง ไม่เป็นไร อ่ะ ถือว่าดูกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะขอ ขอเวลาไปอ่านก่อนนะ ถึงผมจะอ่านน้องแมงมุมเล่มสิบสี่กับไซเลนวิทยังไม่จบก็เหอะ แต่ว่าผมก็อ่านนิยายอีกหลายเล่มจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอทำรีวิวนะครับ โอเค ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ